สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมในอีกรายการหนึ่งนะครับผมซึ่งในรายการนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ 11 ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็วิเคราะห์เกมการแข่งขันนะครับในคู่ต่างๆนะครับผมโดยวันนี้นะครับคลิปแรกเนี่ยเราจะมา วิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเกมทีมชาติไทยที่จะไปอุ่นเครื่อง FIFA Day กับทีมชาติเอสโตเนียนะครับผมในวันที่ 17 นี้นะครับผมโดยก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับขอบ่นนิดนึงนะครับผมในเกมที่เจอกับจอร์เจียนะครับผม คือ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมทีมชาติไทยในตอนที่เจอกับจอร์เจียเนี่ยมัน ก็เข้าใจนะสำหรับในตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ในส่วนของโค้ชเองนะครับผมไม่โทษผู้เล่นกับไม่โทษโค้ชนะผมขอโทษสมาคมนะครับว่าทำไมถึง เป็นอย่างนี้นะครับผมสโมสรด้วยนะครับผมอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ It's just my opinion นะครับผมก็คือ เกมระดับใหญ่ขนาดเนี้ย ทำไมสโมสรถึง ไม่ส่งนักเตะมาอันนี้คือผมไปดูคลิปหลายๆคลิปมานะครับผมเขาก็มีคนนึงนะครับพูดมานะครับไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับผมเพราะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็คนนั้นก็บอกว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขัน AFC Champions League หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าพอจบการแข่งขันอุ่นเครื่องในครั้งนี้แล้วเนี่ยมันจะกลับมาเตะไทยลีก1นัดแล้วก็มีเว้นช่วงให้ ACL นะครับผมก็ สโมสรเขาอาจจะคิดว่าการเดินทางมันอาจจะไกลแต่ว่าทำไมทีมชาติอื่นมันเรียกได้อย่างเช่นทีมชาติไอ เกาหลีใต้ทำไมถึงเรียกซอนฮอนมินกลับมาได้จากอังกฤษกลับมาเตะที่เกาหลีใต้ ทำไมคือความคิดทุกคนอยากพาบอลไทยไปบอลโลกแต่ทำไมคุณไม่ส่งนักเตะชุดที่ดีที่สุดมากับจอร์เจียซึ่งถ้าเกิดโอเคผมไม่การันตีว่าถ้าเกิดส่งชุดหลักมาที่มีชนาธิปสารัชอะไรพวกเนี้ย ผมไม่การันตีว่าจะชนะจอร์เจียแต่ว่ามันจะสู้ได้สูสีกว่านี้ที่ไม่ใช่แพ้ 8-0 เนี่ย 8-0 คือมันน่าอายนะเพราะว่าก่อนเกมการแข่งขันนะแฟนบอลจอร์เจียก็บอกว่าเอาทีมนี้มาอุ่นเครื่องทำไม เอามาอุ่นเครื่องแล้วเราจะได้อะไรอันนี้ก็เป็นข้อคิดอีกข้อคิดหนึ่งนะเพราะว่า ระดับ ranking ของทีมชาติไทยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับจอร์เจียค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมโดยถ้าเกิดเราเอาผู้เล่นชุดหลักมาเนี่ย มันอาจจะสูสีมากกว่านี้นะครับผมก็คิดว่า สมาคมแล้วก็ตัวสโมสรเองเนี่ยควรจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะควรจะคิดอีกทีหนึ่งอะว่าแบบ ความสำคัญอันไหนมันมากกว่ากันชั่งน้ำหนักนะว่าระหว่างสโมสรกับทีมชาติเนี่ยอันไหนมากกว่ากันโอเคคุณเป็นประธานสโมสรคุณก็อาจจะแบบเข้าใจแหละว่าก็ต้องการผลการแข่งขันในส่วนของ ACL แต่ว่าคุณก็อยากให้บอลไทยไปบอลโลกแต่คุณไม่ส่งมาทำไมนะครับผมแต่ว่าในส่วนของนักเตะเนี่ยผมก็ไม่ได้โทษนะเขาอาจจะตื่นสนามแล้วก็เป็นแมตช์แรกในรอบกี่ปีไม่รู้ที่ไทยเราเนี่ยออกไปอุ่นเครื่องที่ยุโรปนะครับผมเขาอาจจะตื่นสนามบ้างเจออากาศที่หนาวมันอาจจะกดดันนะครับอันนี้ผมก็เคยผ่านมาแล้วนะครับตอนที่ได้ไป เล่นบอลที่อังกฤษนะครับอันนี้ก็เข้าใจกันดีนะครับในส่วนของมาโน่ก็เลือกอะไรไม่ได้นะครับผมเพราะว่าสโมสรไม่ได้ส่งตัวนักเตะมาเขาทำอะไรได้เขาทำอะไรไม่ได้เขาต้องยอมนะครับผมก็โอเคแมตช์นั้นก็ผ่านมาแล้ว เรามาดูแมตช์ต่อไปนะครับว่า มาโน่เนี่ยจะ พาทีมชาติไทยกู้หน้าได้ไหมนะครับผมในเกมที่จะเจอกับเอสโตเนียเนี่ยในเวลา 5 ทุ่มนะครับวันที่ 17 ตุลาคมนะครับผมที่สนามเอลิคอสอารีนานะครับไม่รู้ว่าพูดชื่อถูกหรือเปล่านะครับเป็นสนามเพราะที่น่าจะเอสโตเนียมั้งนะครับผมโดยในส่วนของ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเอามาลงเนี่ยมาโน่น่าจะปรับมาเล่น 4-3-3 นะครับเนื่องจากอะไรนะครับคือมาโน่เนี่ย <coughs> ก่อนหน้านี้ตั้งแต่คิงคัพเนี่ยหรือว่าก่อนหน้านั้นด้วยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาเล่นหลังสามมาแล้วมันไม่ใช่แผนการเล่นที่เขาถนัดที่สุดนะ ผมในตอนที่เขาคุมทีมทูแบงคอกเขาก็เล่นหลังสี่ แต่ผมก็งงว่าทำไมเขาถึงมาเล่นปรับมาเล่นหลังสามผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่า เท่าที่ผมเข้าใจแผนการเล่นที่เขาค่อนข้างที่จะถนัด ที่สุดของเขาก็คือ 4-3-3 นะผมเลยคิดว่าในเกมนี้เขาน่าจะกลับมาเล่นแผนที่เขาค่อนข้างที่จะ ถนัดนะครับนั่นคือแผน 4-3-3 แล้วก็ในส่วนของตัวผู้เล่นเนี่ย โดยทั่วไปของโค้ชมาโน่ในเกมอุ่นเครื่องนะครับเขาก็จะ rotation ให้นักเตะได้เล่นทุกคนนะครับผมแต่ว่า ในส่วนของเกมนัดนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะส่งตัวหลัก ลงนะไม่น่าจะ rotation เยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าเขาก็ควรที่จะทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยกลับมามีความมั่นใจ เท่าเดิมนะครับผมหรือว่ามากกว่าเดิมนะครับผมโดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่า 4-3-3 เนี่ยนะครับเป็นแผนการเล่นที่มาโน่เนี่ยถนัดที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของประตูนะครับผมเสร็จเล่นเนี่ยประตูนะครับผมคิดว่าน่าใช้กำพลปฐมหัตถกุลนะครับผมถามว่าทำไมไม่ใช่2คนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ3คนนั้นนะครับคนแรกเนี่ยกำพลนะครับผมซึ่งทำผลงานได้ดีมากดีสุดๆเลยตอนเจอกับจอร์เจียนะครับผมคือถ้าไม่ได้กำพลเนี่ยเราอาจจะเสียเกิน10ลูกนะครับผมพูดตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งจิรวัตรก็ถือว่าโอเคดีนะครับผมในลูกการเซฟเป็นอะไรในไทยลีกนะแต่ว่าในส่วนของทีมชาติไทยเขาอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์มากขนาดนั้นนะครับผมก็เลยเป็นมือ2ก่อนนะครับส่วนสุเมธีก็เป็นมือ3ไปนะครับผมโดยในส่วนของแผงหลัง4คนนะครับผมเซนเตอร์แบ็ก2คนเนี่ยผมคิดว่าในส่วนตัวผมให้จักรพันธ์นะครับยืนคู่กับกฤษดานะครับผมถามว่าทำไมไม่ใช้ดอลเลาะนะครับผมเอเลสดอลเลาะเนี่ยเล่นดีแต่ว่าเขาเล่นในต่างแดนถามว่ามันโอเคไหมมันก็ดีนะครับในส่วนของเอเลสดอลเลาะที่ไปเล่นในต่างแดนก็ได้ประสบการณ์มาพอสมควรแต่ว่าด้วยในเกมนัดนี้เนี่ยเราในส่วนตัวผมอะอยากให้เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นคู่ที่ เล่นและเจอกันแบบเขาเรียกว่าไงอะสม่ำเสมอนะเพราะว่าสองคนนี้ก็เล่นในไทยลีกด้วยกันแล้วก็น่าจะรู้เทคนิคหรือว่ารู้ สไตล์การเล่นกันเองนะครับผมก็คิดว่าเซนเตอร์แบ็ก2คนก็น่าจะเป็นกฤษดาแล้วก็ในส่วนของจักรพันธ์นะครับผมในส่วนของแบ็คขวานะครับผมก็น่าจะเป็นในส่วนของติสตองโดนะครับผมเพราะว่ามีแบ็คขวาแค่นี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของแบ็คซ้ายนะครับผมก็ให้เป็นฉัตรมงคลไปนะครับผมตัวกองกลาง3ตัวนะครับผม เป็นเซนเตอร์แบ็คตัวกลางรับก่อนนะครับกลางรับผมให้เป็นพิธิวัฒน์นะครับผมมาแทนถ้าเกิดตำแหน่งจริงตรงนี้อาจจะเป็นสารัชอยู่เย็นนะครับผมก็ ในชุดนี้สารัชไม่ได้มาก็เลยให้พิธิวัฒน์ไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกลางรุก2ตัวเนี่ยให้เป็นพิชาอุตากับ ในส่วนของ วิรเทพป้อมพันธ์นะครับผมถามว่าทำไมต้องพิชาอุตาผมชอบพิชาอุตานะในเกมที่เจอกับจอร์เจียเนี่ยตอนที่ส่งพิชาอุตามาจากมานั่งสำรองอ่ะผมว่าเกมมันค่อนข้างที่จะโอเคจอร์เจียอาจจะผ่อนแล้วแหละแต่พิชาอุตามันคือวิ่งวิ่งไม่หมดวิ่งสู้ถึงเราจะแบบแพ้แค่ไหนเราก็ต้องวิ่งสู้วิ่งฟัดอ่ะมันวิ่งแบบวิ่งเลือดขึ้นหน้าพิชา เอ้ยพิชา <laughs> อุตานั่นแหละผมคิดว่าเขาเล่นดีแล้วเขาก็เขาเรียกว่าไงอ่ะมี passion ในการเล่นบอลทุกคนก็อาจจะมีแต่ว่า passion ของพิชามันสูงกว่าคนอื่นนะแล้วก็ช่วยไล่บอลช่วยเก็บบอลได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคู่เซนเตอร์จากเมืองทองยูไนเต็ดก็เลยคิดว่าน่าจะ connection กันน่าจะได้ดีขึ้นนะครับผมในส่วนของวีระเทพก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมถ้าเรียกฟอร์มเดิมกลับมาได้นะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีเลยนะครับผมถือว่าโอเคถ้าเกิดเอาฟอร์มของจอร์เจียมาก็ไม่โอเคนะครับผมไปโหม่งให้เขายิงนะครับอันนั้นก็เข้าใจกันได้มันอาจจะผิดพลาดกันได้นะครับผมในส่วนของกองกลาง3ตัวก็ประมาณนี้นะครับผมหน้าเป้ากองหน้า3คนนะครับผมกองหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยให้เป็นบดินทร์ผาลานะครับเขาสามารถเลี้ยงกินตัวขึ้นไปได้มีความเร็ว แต่ว่าควรที่จะเพิ่มความมั่นใจขึ้นไปนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าโอเคเราเจอกับทีมที่ ranking สูงกว่าตอนพบกับจอร์เจียเขาอาจจะมีความมั่นใจที่ drop ลงแต่ว่าเมื่อมาเจอเอสโตเนียเอสโตเนียมี ranking ที่ต่ำกว่าเราเราก็ควรที่จะเล่นให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยบดินทร์เนี่ยตอนที่เล่นในส่วนของเกม King Cup ก็ดีหรือว่า AFF เนี่ยเขาเล่นค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเค้นฟอร์มนั้นกลับคืนมาได้เนี่ยก็จะเป็นผลดีกับทีมชาติไทยนะครับผมโดยฝั่งขวาเนี่ยให้เป็นชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับผมอันนี้ก็มี speed แล้วก็มี skill ส่วนตัวที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมก็เลยเลือกเป็นชานรงค์มาเล่นฝั่งขวานะครับผมส่วนหน้าเป้าเนี่ยผมลังเลมากเลยว่าจะให้เป็นธีรศักดิ์หรือยศกรผมว่าลังเลแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมเลือกธีรศักดิ์เผยพิมายเล่นหน้าเป้านะครับเนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจาก ยศกรเนี่ยมีอายุที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมอายุเขาเล่นอยู่20นะครับส่วนธีรศักดิ์เนี่ยอายุ23ในส่วนของประสบการณ์ธีรศักดิ์อาจจะมีเยอะกว่าผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมาเจอเกมระดับนี้ใช้ธีรศักดิ์น่าจะดีกว่านะครับผมก็อันนี้ก็เป็น11ผู้เล่นตัวจริงนะครับของในส่วนของทีมชาติไทยนะครับผมที่เล่นในตำแหน่งในระบบ 4-3-3 ของมาโน่ โพกิ้งนะครับโดยสกอร์ที่ผมคิดไว้นะครับผมน่าจะไม่เสมอก็ชนะเราน่าจะเก็บแต้มได้ในเกมในนัดนี้นะก็น่าจะไม่ 2-1 ก็ 2-2 อะประมาณนี้ 2-1 2-2 ไม่น่าจะเยอะกว่านี้นะผมคิดว่านะเพราะว่าเราน่าจะสู้ได้อยู่เพราะว่า ranking เราก็ดีกว่าแล้วก็ ตัวผู้เล่นถ้าเกิดใช้ชุดนี้ก็คิดว่าน่าจะโอเคกว่าชุดที่แล้วนะเนื่องจากโอเคแหละรายชื่อผู้เล่นมันอาจจะไม่ค่อยถูกใจของคนหลายๆคนนะเพราะว่ามันก็มีหลายประเด็นเกี่ยวกับACL หรือว่าอะไรต่างๆนานะก็มีเท่านี้ก็ใช้แค่นี้สำหรับทีมชาติไทยนะมีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้จะใช้คำนี้นะครับผมโดยถ้าเกิดแมตช์นี้แพ้เนี่ยมาโน่น่าจะสั่นหมายถึงว่าเก้าอี้โค้ชมาโน่เนี่ยน่าจะสั่นเพราะว่าผมคิดว่ามาโน่เป็นโค้ชที่ดีนะแต่ว่าแก ยังไม่ได้ระดับสูงที่แบบไปคุมทีมเพื่อพาไปคุมทีมชาติให้มันได้ระดับสูงกว่านี้ผมคิดว่ามาโน่คุมทีมได้ดีแค่ระดับอาเซียน อันนี้คือไม่ได้ดูถูกนะอันนี้คือแค่แบบความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมคิดว่ามาโน่เนี่ยมีระดับอยู่แค่แชมป์อาเซียนคือถ้าเกิดเปลี่ยนโค้ชเนี่ยมาเปลี่ยนปุ๊บ ทีมมันอาจจะไม่ดีเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับทีมนะเพราะว่าโค้ชเนี่ยยิ่งเป็นทีมชาติเนี่ยมันต้องใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่ามาโน่เนี่ยก็อยู่มานานแล้วนะครับหลายปีแล้วแล้วก็พิสูจน์ได้เห็นว่าแกมีความสามารถแค่ในอาเซียนจริงๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเอเชียเนี่ยแกยังน่าจะยังไปไม่ถึงนะครับผมก็ควรที่จะถ้าเกิดแมตช์นี้แพ้แล้วก็มีข่าวว่าแกจะลาออกหรืออะไรก็ตามแต่นะ ก็ถ้าเกิดได้โค้ชใหม่อันนี้พูดถึงโค้ชใหม่นะถ้าเกิดได้โค้ชใหม่เนี่ยก็ควรให้เขามีเวลากับทีมชาตินะครับเพราะว่าทีมชาติมันก็ไม่ได้เตะทุกนัดเหมือนไทยลีกใช่ไหมมันก็ ให้เวลากับโค้ชใหม่บ้างนะถ้าเกิดต้องเปลี่ยนโค้ชนะแต่ว่าก็ต้องดูในสถานการณ์ของแมตช์นี้ก่อนนะว่ามาโน่จะทำผลงานออกมาได้ดีไหมนะครับผมโดยในส่วนของเกมนัดนี้นะครับก็แข่งกันเล่นก็ 4-3-3 ที่ตามที่บอกนะครับผมก็ตามเชียร์กันได้นะครับผมเอสโตเนียแข่งกับไทยเวลา 5 ทุ่มวันที่ 17 นะครับวันที่ 17 วันอังคารนะครับผมก็ตามเชียร์กันได้นะครับผมแพ้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าขอให้แพ้แบบว่าสู้ได้หน่อยนะครับผมไม่ใช่แพ้แบบ 8-0 เหมือนจอร์เจียนะครับผมอันนั้นคือแบบ 6-0 ครึ่งแรกคือนักเตะไม่เอาแล้วอ่ะมาเพิ่งมาฮึดสู้ในช่วงท้ายนะครับแบบว่าแพ้ก็แพ้ไม่เป็นไรมันเพิ่งมานึกได้ตอนช่วงนั้นนะครับผมก็คิดว่าแบบนี้น่าจะได้แต้มแบบสักแต้มอ่ะไม่เสมอก็ชนะอย่าแพ้เลยนะ สำหรับเกมครั้งนี้นะก็โอเคครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์คร่าวๆนะครับผมแล้วก็เป็น11ตัวจริงที่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะลงเตะกับในส่วนของทีมชาติเอสโตเนียในเกมอุ่นเครื่องในครั้งนี้นะครับผมก็สำหรับใครชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ